สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ กับโอเล่บ่าวบ้านนาครับผม มื้อนี้ก็มานาครับ ก็จะพามาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาเฮานะครับเนาะ ตอนนี้ก็เผลอแป๊บเดียวครับ หลังจากที่ผมถ่ายบรรยากาศทุ่งนาอีกรอบที่แล้วนะครับเนาะ ให้ชม ตอนนั้นก็ข้าวกำลังเพิ่งจะ อะไรไงครับ ยังบ่ได้ตั้งท้องนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ข้าวเปลี่ยนไปแล้วครับ เบิ่งครับ ข้าวก็ออกรวงแล้วครับ งามๆ ครับ เดี๋ยวให้พามาชมกันนะครับเนาะ หลายๆ พื้นที่ก็สิเริ่มออกแล้วนะครับเนาะ กลิ่นหอมครับ ธรรมชาติ กลิ่นไอข้าวอะครับ ไอลม เสียงฝน ตอนนี้ฝนก็กำลังเริ่มสิบ่มีแล้วครับ แล้วก็ลมหนาวกำลังสิเข้ามาครับ ลมกำลังแฮงมื้อนี้ครับ มื้อแรกครับ ฤดูกาลนี่นะครับ ลมหนาวก็ยังบ่มา แต่ว่าก็เหมือนคร่าวๆ นะครับเนาะ แต่ว่าก็ปลายเดือนนี้นะครับ ปลายเดือนตุลานี่ก็สิมาแบบเต็มโตนะครับ นี่นะครับ พ้อทุ่งข้าวงามๆ ครับ ก็เลยพามาชมกันนะครับเนาะ ไปชมนำกันครับ นี่ครับผม พามาเบิ่งครับ ตอนนี้ก็แตก ให้เบิ่งไกลๆ นะครับเนาะ รวงข้าวตอนนี้ก็ นี่ครับ ออกมาแล้วครับ น่าจะเป็นข้าวหอมมะลินะครับ ตอนนี้ครับ เบิดทุ่งเลยครับ กำลังแตกมาครับ งามครับ ก็เลยมาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ อัปเดตนะครับ ผ่านไปคลิปแรกที่ใส่ปุ๋ยก็เดือนกว่าๆ นึงนะครับ แต่ว่าเร็วแฮงครับนี่ เดือนนะครับเนาะ เดือน พอเดือนไปเนาะครับเนาะ เดือนหนึ่ง ประมาณเดือนหนึ่งนะครับเนาะ ก็ตอนนี้กะ นี่ครับ แตกแล้วครับ เป็นรวง เป็นรวง เป็นรวงออกมาแล้วครับ ตอนนี้ นี่ครับ ก็กำลังแตกครับ แตกยอด แตกกอออกมาแล้วครับ ประมาณแบบว่า นี่ครับ เริ่มสุดแล้วครับ ดันเริ่มมาเริ่มสุดแล้วครับ ก็บางรวง บางรวงกะงามแล้วครับ ข้าวคราวเดียวครับพ่อแม่พี่น้องมาชมกันครับ บ่ถึง 2 เดือนก็งาม งามแล้วครับ ครับตา นี่ครับ หน้าเจ้าของตาเพิ่น ของหน้าเพิ่น
เออ นี่ล่ะ มันล่ม
อันนี้ครับ
อยู่รอดทาง
<laughs> งามนะตาเนาะ คราวเดียวนะครับ
เออ
สิได้เกี่ยวแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
เออ
ครับ มารับชมนำกันนะครับเนาะ บรรยากาศของทางบ้านเฮา ผู้ใดอยู่ต่างประเทศ อยู่หลายพื้นที่ก็เข้ามารับชมนำกันนะครับเนาะ
<laughs>
ครับ มากับช่องโอเล่บ่าวบ้านนาครับ วิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาครับ นี่ครับ
พูดละมันสิ้นเดือนนะสั่น
นี่ครับ ตาเพิ่น เจ้าของนาเพิ่นมาเบิ่ง นี่ครับ ใกล้เกี่ยวได้ พอเกี่ยวไปครับตา
บ่ ยังอยู่ พูดแล้วสิเก็บสิ้นเดือนโนโลดวันที่
สิ้น
28
ประมาณเดือน สิ้นเดือนตุลาเฮามาตา เดือนนี้เห็นบ่ สิ้นเดือนนี้เห็นบ่
เดือนนี้อยู่ มันสิปลายเดือน
ปลายเดือนแม่นบ่ครับ
เออ แม่นอยู่
นี่ครับ หน้าตาเพิ่นงามๆ นะครับ งามทุกปีครับ
งามอยู่ งาม เออ จักงามจังใดดอก
เออ งามทุกปีอยู่ตา
เออ แม่น
ผ่านไปผ่านมานี่งามครับ
เออ
ครับ นี่นะครับ หน้าตาเพิ่นเฮ็ด โอ้ งามตลอดครับนี่ ผมผ่านไปมาเห็นหน้าตานี่งามกว่าหมู่ทุกปีครับ
งามอยู่ ปีนี้มัน เออ ที่เห็นบ่ห่าง
แต่ปีนี้ก็พอดีนะตาเนาะ
แม่น
ครับ เบิ่งแล้วครับนี่ เบิ่ง
แม่นอยู่
เบิ่งนำกันครับ มันบ่ ทีบ่ห่างปานใดนะครับเนาะ
เออ
รวงข้าวก็งามนะครับ
แม่นอยู่ โอ้นเขา มันใกล้สิพอเมา จังค่อยมาถ่าย จังเป็นตาเบิ่ง
นี่ครับ ประมาณเดี๋ยว
เออ
ช่วงฤดูกาลหน้านะครับ เดือนหน้าผมสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึง
แม่น
นะครับ รอบนี้ครับ
เออ
มาเบิ่งนี่
แม่น
หลายๆ คนก็บ่เคยเห็น ว่าเฮ็ดนาเฮ็ดนามันมีจักฤดูกาลเนาะตาเนาะ
แม่น
ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ก็เฮ็ดฤดูเดียว
ครับ อยู่นี่เฮ็ดฤดูเดียว ทางบ้านผมนี่ อุบลนี่เฮ็ดฤดูเดียวครับ บ่ค่อยเฮ็ด นาปังบ่ค่อยเฮ็ดเนาะตาเนาะ
บ่ น้ำบ่มี
ครับ
แบบแต่น้ำคลองบ่มี
ครับ สองทางข้างก็เป็นทุ่งข้าวเบิดครับนี่
เออ
ครับ แล้วตาใส่ยังไงครับนี่ ใส่ตรง
ใส่แพไว้ก็บ่ลงดอกครับ
อ๋อ บ่ลง บ่มีปลาบ่ครับนี่
ปลามีอยู่มันตัวน้อย
เออ นี่บ่ครับ
เออ
เดี๋ยวไปเบิ่งแพตากันดีกว่าครับ
นั่น ไปตัวน้อย ไปตัวซ้ำ
อ๋อ นี่บ่ครับ
นี่
อ๋อ ตาเพิ่นว่าได้ประมาณส่ำนี้ ปลาค่อน้อย
นี่ปลาค่อน้อย น้อยแฮงเอาไปปล่อยสาบ่หั่น
เอาไปปล่อยบ่ครับหั่น
เออ
อ๋อ ข้างในเห็นบ่ครับ
นั่นสาอยู่ข้างใน
อ๋อ อันนี้เอากลับบ้านบ่ตานี่
ฮะ
เอาไปป่น
ไปป่น
ที่เหลือไปปล่อยด้วยครับ
เออ เออ
ผมว่าอยู่นำปลาขอนสิหลายนะครับเนาะ
ไว้ปลาขอนบ่อยู่เด้
แม่นบ่ครับ
เออ มันแต่ปลาน้อยก็บืนลงหนีเบิด
ปลาขอนปลาซิว
ตะกี้ปลาใหญ่มันบืนออกหนีตัว
นี่ตาเพิ่นใส่ตรงไว้ข้างในนี่ครับ
เออ
แล้วแบบบ่ได้ไปเข้าไปถ่าย นี่ครับ บรรยากาศนะครับ คลิปยาวๆ เรื่อยๆ เลยครับ
นะ
ครับ ขอบคุณครับตา
เออ ไป
ครับ โอ้ งามนะตานะ ข้าวเดียว เดี๋ยวเกี่ยวกันหมู่ฟาร์มของตา เพราะว่าเฮ็ดก่อนหมู่
บ่เฮ็ดก่อนหมู่ก็บ่ หมู่เป็นจังใดบ่ น้ำหลายบ่ เขาว่า แต่มันยากเกี่ยวเขาว่า
แต่ผมว่างามกว่าหมู่เลยผมว่า ฟื้นทันได้เป็นหยังอยู่
บ่ ตอนนี้มันเขาเจ้ามะลิตัว
ครับ อ๋อ เขาอันหอมมะลิ นี่เขา 15
เอ้ย นี่เขา 15
นี่เขาเจ้า 15 มาครับ อ๋อ นี่ครับ ลมแฮงเนาะตาเนาะ ลม
โอ้ย เนาะ ลม ไปแต่ขนาดตัดได้ปีนี้ก็ยังล่มอยู่
ครับ
เพราะว่าตัดสองเที่ยแล้ว
ตาตัดทีเดียว
บัดตัดทีเดียวมันก็ล่มคือเก่า
ล่มมากนะครับตาเนาะ
กูบ่ล่มแต่ฝนงวดก่อนพุ่นงวดแห้งๆ
ครับ อ๋อ ล่มใส่ฝนนี่มันตา
ครับ มันก็ล่มใส่ฝนบางหัน
ครับ
มันนี่จะลงไปซ่องมันอีกกัน
ต้องซ่องเบิ่งปลาป่ะตา เนี่ย <laughs> นะครับ ตาเพิ่นให้ไปซ่องเบิ่งปลานะครับเนาะ เพิ่นใส่โต่งไว้นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นโต่งนะครับ ใส่หม่องเขียวนะครับ นี่ครับ พามาชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ
ลงก็ทำที่จนบ่ดีดให้
บ่มีว่ะตา
บ่อันบ่ดีดบ่หยัง
ช่วงมื้อหันน้ำมันแห้งได้ปะครับ
เด้งเลยอะ
ช่วงมื้อหันได้หลายๆ นะตาเนาะ ช่วงนั้นไม่หลายหัน
ไม่หลายมันก็ได้ เราได้เต็มสอบปุ๋ย
อ่ะ ได้ปลาทีละสอบปุ๋ยอีหลีบ่ครับ
เออ
ปาด
เข็งน้อย
นี่ มองนี่บ่ครับตา
เออ
นี่ครับ หม่องโต่งของตาเพิ่นได้ทีละสอบปุ๋ยหนึ่ง ตาเพิ่นว่า
ได้แต่ละเครื่องสอบปุ๋ยนี่ แต่ผลพุ่นบ้านงวดนี้สิมีบ่
เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ตามาพอดี
มีบ่ พอน้อยแล้วนะ มึง ก็แยกที่นี่
นี่ครับ ตาเพิ่นใส่ไว้
มีว่ะ
นะครับ เพิ่นใส่ไว้ตรงนี้น้ำไหลนะครับเนาะ ในนา
น่ะ มีอันอยู่มันบ่หลายอันน่ะ
อ๋อ ตายามไปทีหนึ่งแล้วมั้งครับนี่
นะ ยามแล้วสิตอนเช้านะ
อ๋อ ตอนเช้าทีหนึ่งแล้วนะครับ ไปเบิ่งนำกันครับ ตาสิได้เพิ่นได้ แต่ว่าตาว่าอันช่วงหน้าฝนมันหันทีละสอบปุ๋ย
น่ะ น่ะ ไปประตูมื้อเช้านี่ก็บ่มีเด้ ไปประตูสิมาลง
โอ้ ได้อยู่ดอกตา พุ่น พุ่น ไล่ไปละ พุ่น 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 นะครับ
ได้
ตาเพิ่นใส่ไว้ แต่น้ำก็มาบ่ขาดนะครับเนาะตาเนาะ
ว่าแล้วน้ำเทิงๆ มาหลาย
ดันมาทางพุ่นครับ
น่ะ ไว้แต่บ่สมแต่เม็ดทำแต่มีแต่ปลาค่อน้อย
อ๋อ
ก็
ได้อยู่
ได้อยู่ประมาณต้มหนึ่งว่าซั่น
ได้ต้มหนึ่ง ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อย ปลาเข็งเนาะตา
น่ะ ปลาเข็ง
ตาว่าปลาเข็งนี่ครับ
ไว้ว่าคนตัวก็หันได้ มีแต่ปลาซิวแล้ว มีแต่เต็มสอบเป็น
ได้เป็นสอบเพิ่นบ่ครับ
เออ บ่ได้เครื่องสอบนี่ล่ะ ทีละเที่ย
โอ้ ถ้ามีก็ได้หลายนะครับเนาะ
เออ น่ะ
โอ้ ตาสะออนนะครับ ตาบอกมา เทื่อละเครื่องสอบ เทื่อละกระสอบนะครับ ไปเฮ็ด
ไปเฮ็ดปลา
เฮ็ดปลาแดก บ้านปลาแดกน้อย ส้มปลาน้อยบ่ตา ปลาซิว
ปลาแดก อันเอาไว้ได้หลายปี อันเป็นปี 2 ปี
อ๋อ เพิ่นว่าอัน ปลาแดกหมักเป็นปีนะมั้งครับ
เออ ปลาแดกหมักเอาไว้
ปลาแดกซุมนี้นี่ ปีหนึ่งเปิดทีหนึ่งนะตาเนาะ
นะ
ปีหนึ่งเปิดทีหนึ่งมั้งครับซุมนี้
นี่เปิดเทื่อเดียว
ครับ
เปิดทีหนึ่ง
นี่ครับปลา
เนี่ย เบิดละ
เบิดแล้วบ่ตา ต้มหนึ่ง
น่ะ ซ้ำนี่
โอ้ นี่ครับ ตาเบิ่งหน่อย
จับไปป่นติละครับ
บ่ครับ มีหลายอยู่ครับ
แม่นบ่นะ
ครับผม
นะ มันซ้ำนี่
นี่ครับ ได้ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับ
บ่ ยามฝนใหญ่ ฝนหลาย ฝนตก
ช่วงมึงหันหน้าตาน่าหลายเนาะ
โอ้ย ตกมึงหัน ครับ ตากอยู่เพราะว่านั่น
หลายแฮงอยู่หน้ากันไหลออกเต็มอยู่ แต่ว่าบ่มีคนหา
ว่า
ครับ
เออ ไว้เอาแพไปใส่ไว้แหม่
<laughs>
ใส่ไว้แต่มันหลายๆ
น้ำมันไหลออก อันมาให้หน้ามันตา ไหลแฮงคัก
เออ น่ะ นี่ยังมีแต่ก้อนหน่อยที่ว่าเบิดละ
เบิดแล้ว ป้าตาบอกพอได้ต้มหนึ่ง
นี่ได้ นะครับ ต้มหนึ่ง
ครับผม ขอบคุณครับตา
เออ ไป
ครับ แล้วว่างๆ มาไทยไหมครับ
เออ
นี่ครับ บรรยากาศนะครับเนาะ คุยกับตาเหมือนกัน อยู่ในทุ่งนา แล้วก็ตาเพิ่นใส่ไอ้นี่ไว้ ไอ้โต่ง
ใส่แพไว้
ใส่แพไว้ นี่ครับ ทุ่งไร่ทุ่งนา ตอนนี้ก็ขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ มันสิยาวเกินไปนะครับเนาะ ตอนนี้โอเล่ บ่าวบ้านนาก็ขอขอบคุณที่มารับชมและมาให้กำลังใจกันนะครับเนาะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ตอนนี้ก็ขอสวัสดีครับ